สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ฉินหนานเข้าไปยังประตูมิติเลย ป้ายจิ้งหลงปิดทางเชื่อมเดี๋ยวนี้ พยัคฆ์มังกรนี่เจ้า ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะแต่เวลามันผ่านไปนานแล้วจนทำให้ข้าต้องกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการหลอกลวงไปเสียแล้วละ นี่เขากล้าปล่อยให้พวกหัวขโมยหนีไปร่วมกันสังหารเขาซะ เจ้าพวกบัดซบรีบเข้ามาเลยโชคดีที่ฉินหนานมอบลมปราณจักรพรรดิให้แก่ข้าที่จริงแล้วข้าอยากจะฟัดกับพวกเจ้ามานานแล้วละณดินแดนต้องห้ามเทพปีศาจ เทพปีศาจร่างแปลงแห่งความพิโรธ หลนหาที่ตาย พวกมันผ่านทางเชื่อมป้ายจิ้งหลงออกไปได้แล้วตอนนี้คงยากที่จะตามตัวพวกมันคงต้องหาวิธีใหม่ในการจับพวกหัวขโมยนั่น ฮะพยัคฆ์มังกรข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะซื่อสัตย์ต่อสหายของเจ้าถึงขนาดนี้ พวกมันถึงขนาดทำให้เจ้าเต็มใจที่จะทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของตนเองและแม้กระทั่งยอมทิ้งชีวิตของเจ้าเพื่อช่วยเหลือพวกมันเชียวหรือ ขยะอย่างเจ้าจะไปรู้อะไรข้าเคยแม้แต่จะสังหารเจ้านั่นเสียด้วยซ้ำแต่เขาทำราวกับว่าข้าเป็นพี่น้องของเขาอยู่ ถึงเวลาที่เจ้าต้องตายแล้วลาก่อน ช้าก่อน พวกเจ้าทั้งสามคิดจะทำอะไรนะพวกเจ้าไม่รู้เลยว่าพยัคฆ์มังกรทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของพวกเราหากคิดจะช่วยเขาข้าจะถือว่าเจ้าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เคลื่อนย้าย ศิษย์พี่ไม่ต้องห่วงข้า หุบปากข้าจะคิดบัญชีในสิ่งที่เจ้าทำเอาไว้ทีหลัง หรือว่าเรื่องที่ข้าแอบไปวิหารเทียนซุนแค่คนเดียวจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้ว เรื่องนั้นพวกเรารู้ดีว่าเขาทำอะไรลงไปแต่ว่าพยัคฆ์มังกรเป็นสัตว์ปีศาจชั้นสูงทั้งยังเป็นศิษย์ของเทพยุทธจิงหลงไม่ว่าเรื่องที่เขาทำจะร้ายแรงสักแค่ไหนเทพปีศาจจะเป็นผู้ตัดสินบทลงโทษของเขาเองพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ในการสังหารเขา ฮึ สังหารเขาไม่ได้อย่างนั้นหรอน่าขัน ความผิดที่เขาทำคือการทรยศต่อเผ่าพันธุ์ของตนเองเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรอการตัดสินใจจากเทพปีศาจถอยไปซะไม่เช่นนั้นข้าจะสังหารพวกเจ้าทั้งสามไปด้วย ก่อนจะมีคำสั่งจากเทพปีศาจเราจะไม่ยอมให้เจ้าสังหารเขาเด็ดขาดพวกเจ้าสามคนน่ะเหรอจะหยุดข้าไร้สาระนะพวกเจ้ายังไม่มีค่าพอ ถ้าหากพวกเขาทั้งสามไม่มีค่าพอแล้วข้าล่ะ ดูเหมือนว่ายังทันเวลาสินะ นี่เจ้าจะกลับมาทำบ้าอะไรอีก ข้าต้องขอบอกเลยว่าพวกเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมาก คนหนึ่งยอมเสียสละชีวิต แต่อีกคนก็เต็มใจที่จะกลับมาเพื่อฆ่าตัวตาย ทั้งที่จะหนีไปก็ง่ายแสนง่าย เอาเถอะเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าก็จะไม่ปิดบังตัวตนอีกต่อไป ไม่จริงนะลมปราณนี้มัน เจ้าคือฉินหนานอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เจ้าซ่อนตัวตนจากกฎของฟ้าดินได้ยังไงกัน โห แค่ลูกเล่นไร้สาระแค่นี้ก็ทำให้คุณชายที่หยิ่งยโสอย่างเจ้าประหลาดใจได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ตัวข้าอาศัยเพียงแค่ยันปกปิดสวรรค์เพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะซ่อนตัวจากสวรรค์และโลกได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้าคนนี้อยู่ภายใต้กฎที่ประตูสวรรค์ใต้สร้างขึ้นอย่างนั้นเหรอช่างน่าขัน ทุกคนรีบแจ้งไปยังทุกขั้วอำนาจ เฮีย ไม่นะ น่ากลัวเกินไปแล้วนี่นะเหรอพลังของจักรพรรดิยุทธที่แท้จริง เป็นไงบ้างพยัคฆ์มังกรเจ้าได้รับบาดเจ็บไหม ชินนานเจ้าจะกลับมาทำบ้าอะไรรู้ไหมกว่าข้าจะตัดสินใจยอมสละชีวิตตนเองมันยากขนาดไหนอย่างน้อยก็ขอให้ข้าได้แสดงมุมมองที่น่าดูก่อนตายไม่ได้หรือไง นี่เจ้าคิดว่าเทพมังกรอย่างข้าจะให้บรรพชนยุทธเช่นเจ้าสละชีวิตช่วยเหลืออย่างนั้นหรอช่างน่าขันเออคือว่าที่จริงแล้วข้าไม่เคยคิดจะช่วยท่านด้วยซ้ำนี่เจ้า <laughs> ช่างมันไปเถอะยังไงเสียพวกเราทั้งหมดก็ติดอยู่ที่นี่สุสานมังกรแห่งนี้แล้วทางที่ดีพวกเรามาช่วยกันหาทางออกไปจากที่นี่จะดีกว่าพี่ชายทั้งสามครั้งนี้ข้าอยากจะขอร้องพวกท่านสักเรื่องหนึ่งการที่ข้ามาปรากฏตัวในที่แห่งนี้ท่านช่วยปิดบังความลับของข้าจะได้หรือไม่ ไม่เป็นไรหรอกศิษย์น้องฉินหนานอย่าห่วงเลยพวกเราไม่บอกเรื่องนี้แก่ใครอย่างแน่นอนแม้แต่ท่านอาจารย์ก็ตาม เช่นนั้นตอนนี้ข้าขอลองดูก่อนว่าจะทำอะไรกับศิลาปราการโบราณนี้ได้บ้าง ตราบใดที่ข้าสามารถทำลายศิลานี้ได้สุสานมังกรก็จะเป็นอิสระทำให้การหลบหนีออกไปจากที่นี่ถือเป็นเรื่องง่ายเช่นกัน ระเบิดกวาดนภา เป็นอย่างที่คิดสิ่งนี้พิเศษเกินไปการคิดจะทำลายมันคงไม่ต่างอะไรจากการคิดจะทำลายต้นหมอกคำ หืม